สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมาสเตอร์คีเวทีแจ้งเกิด
บอยแก๊ง
เกิร์ลกรุ๊ป กติกาของเรานะครับแน่นอนทุกสัปดาห์เราจะมี 4 ทีมเข้าแข่งขันกันครับแล้วก็เก็บคะแนนกันแต่ละทีมไปเรื่อยๆเพราะ
และแน่นอนวันนี้ก็มีอีก2ทีม
ใช่แล้วจะทำการแข่งขันแต่ก่อนอื่นต้องไปทำความรู้จักกับคณะกรรมการเราทั้ง 5 คนก่อนครับ
ครับเริ่มจากท่านแรกครับมิสเตอร์โจอี้
เร็ว
คุณเบลชายนาดอ และคุณอุ้ยบูดาเบลส คุณเดบบี้บาซู และคุณต๊อกสุภกร
ตอนนี้ก็มาพบผู้แข่งขันทั้ง 4 ทีมกันเลยดีกว่าครับ
ทีมแรกนะครับ Master Boy
ตอนนี้มาสเตอร์บอยนะครับมีอยู่ 35 คะแนนนะครับ
ทีมที่2ครับ The Circle
The Circle มีอยู่ 34 คะแนนนะครับมาเป็นอันดับ 2 ตอนนี้ครับ
และสำหรับวันนี้ทีมที่3ครับ Smart และทีมสุดท้าย Cloud Bird
วันนี้ลุ้นอีก 2 ทีมที่เหลือช่วงหน้าเรากลับมาแล้วก็มาสนุกกันต่อกับมาสเตอร์คีเวทีแจ้ง
บอยแก๊ง
เกิร์ลกรุ๊ปครับ
ความสดใสน่ารักเหล่านี้กำลังจะกลับมา มาสคีเวทีแจ้งเกิดโครงการใหม่ Top Teen เปิดโอกาสให้น้องๆอายุ 9-14 ปี มาร่วมแข่งขันร้องเพลงสตริงและลูกทุ่ง เพื่อค้นหาสุดยอด Top Teen ชิงเงินรางวัลกว่า 100,000 บาท เปิดออดิชั่น 24-25 สิงหาคมนี้ที่สตูดิโอทีวีทันเดอร์หรือสอบถามข้อมูลดังนี้
สนับสนุนโดยสบู่ไหมทองสูตรมังคุด วุ้นเส้นตรากิเลนคู่ กลับเข้าสู่รายการมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิด
บอยแก๊ง
Girl Group กันต่อเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเรายังเหลืออีก 2 ทีมที่ต้องแข่งขันในวันนี้ครับ
ครับ และตอนนี้ครับไปพบกับทีม Smart
เย้
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Smart
Baby, can you see I'm calling? A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. I need a hit, baby, give me it. You dangerous, I'm loving it. Too high, can't come down. Losing my head, spinning round and round. Oh, you feel me now. With a taste of your lips, I'm on the ride. You're toxic, I'm slipping under. The taste of your poison paradise. I'm addicted to you, 'cause you know that you're toxic. And I love what you do, 'cause you know that you're toxic. It's getting late to give you up. I took a sip from my devil's cup. Slowly, it's taking over me. Too high, can't come down. Losing my head, spinning round and round. Oh, you feel me now. With the taste of your lips, I'm on the ride. You're toxic, I'm slipping under. The taste of the poison paradise.
I'm addicted to you, 'cause you know that you're toxic. And I love what you do, 'cause you know that you're toxic. 'Cause you know that you're toxic. With the taste of your lips, I'm on a ride. You're toxic, I'm slipping under. Taste of the poison paradise. I'm addicted to you, 'cause you know that you're toxic. And I love what you do, 'cause you know that you're toxic. With the taste of a poison paradise. I'm addicted to you, 'cause you know that you're toxic. Intoxicate me now with your love me now. I think I'm ready now. I think I'm ready now. Intoxicate me now with your love me now. I think I'm ready now. I think I'm ready now. Intoxicate me now with your love me now. I think I'm ready now. I think I'm ready now.
และนี่คือ Smart นะครับ
งั้นให้น้องๆแนะนำตัวก่อนแล้วกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแซนค่ะ อายุ 17 ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อภูผาครับ อายุ 10 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิงค่ะ อายุ 10 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อออมค่ะ อายุ 19 ปีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อป่ายครับ 10 ขวบครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวค่ะ อายุ 12 ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อทิวครับ อายุ 12 ครับ
มาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการกันแล้วครับ
พี่อุ๋ยครับ
ดีครับสร้างสรรค์ดีครับไม่ค่อยซ้ำทางกับคนอื่นๆนะครับทีมอื่นๆแต่ว่าความพร้อมเพรียงนี่ควรจะฝึกมาใหม่เรื่องร้องนี่ก็เวลาร้องเสียงสูงนี่ยังมีเพี้ยนอยู่เนี่ยเขายังไม่ถึงนะครับ
ตอนแรกที่ดูว่าน้องๆจะร้องเพลง Toxic ก็คิดอยู่ในใจว่าก็คงจะเป็น Toxic แบบปกติ แต่พอหนูเอามาทำเป็นของหนูเอง ปรับดนตรีใหม่แล้วก็ทำให้มันฉีกออกไปเลยเนี่ยก็รู้สึกประทับใจตรงนี้นะคะ
สำหรับทีมนี้นะครับก็มี การแสดงที่เหมือนเป็นโชว์เลยนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า ถูกใจพี่แล้ว
เป็น ทีมที่มีความคิดสร้างสรรค์ดีโชว์สวยงาม การเลือกชุดเลือกอะไรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะเข้ากับคอนเซปต์เพลง ภาพรวมเนี่ยสุดยอดแล้วจินตนาการดีมาก
หายากที่เด็กเล็ก ๆ สมัยเนี้ยจะเลือกเพลงที่แบบโชว์เป็นแนวแบบคลาสสิกแบบเนี้ยให้ทุกคนได้ดู เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นจุดเด่นของทีมของเรานะคะ ซึ่งน้องๆก็ทำได้ดีด้วย เต้นได้ดี แล้วก็ร้องได้ดี
ขอบคุณครับ ต้องมาถึงช่วงของการให้คะแนนแล้วครับ
คุณอุ๋ยครับ ถ้าชอบมากให้ 10 คะแนน แต่ถ้าไม่ให้เท่าไหร่ดีครับ
8 คะแนนเลยนะครับ ว้าว
คุณเดบบี้ครับ ถ้าชอบมากให้ 10 คะแนน แต่ถ้าไม่ ให้กี่คะแนนครับ
8 คะแนนเหมือนกันนะครับ เป็น 16 คะแนนแล้วครับ
ว้าว คุณต๊อกครับ ถ้าชอบมากให้ 10 คะแนน แต่ถ้าไม่ให้เท่าไหร่ดีครับ
8 คะแนนเหมือนกันนะครับ เป็น 24 คะแนนแล้วครับ
คุณโจอี้ครับ ถ้าชอบมากให้ 10 คะแนน แต่ถ้าไม่ให้เท่าไหร่ดีครับ
7 คะแนนครับ เป็น 31 คะแนนแล้วตอนนี้
เบลครับ ถ้าชอบมากให้ 10 คะแนน แต่ถ้าไม่ ให้กี่คะแนนครับ
8 คะแนนนะครับ ว้าว ตอนนี้ทำให้สมาร์ทนะครับ มีคะแนน 39 คะแนนและมาเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
ว้าวยินดีด้วยครับ
ช่วงหน้ายังเหลืออีกทีมหนึ่งครับ
ครับ และช่วงหน้ากลับมาพบกับทีม Cloudburst
สักครู่เดียวครับ
ความสดใสน่ารักเหล่านี้กำลังจะกลับมา มาสคีเวทีแจ้งเกิดโครงการใหม่ Top Teen เปิดโอกาสให้น้องๆอายุ 9-14 ปี มาร่วมแข่งขันร้องเพลงสตริงและลูกทุ่ง เพื่อค้นหาสุดยอด Top Teen ชิงเงินรางวัลกว่า 100,000 บาท เปิดออดิชั่น 24-25 สิงหาคมนี้ที่สตูดิโอทีวีเทนเดอร์หรือสอบถามข้อมูลดังนี้
กลับเข้าสู่รายการมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิด
บอยแก๊ง
เกิร์ลกรุ๊ปกันต่อเลยครับ และมาถึงช่วงเวลาสำคัญ
ครับ และไปพบกับ Cloudburst
สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Cloudburst
Yeah. Young Money. Cloudburst. Let's go.
Show you off. Tonight I wanna show you off. Hey, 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 what you got? A feeling good you never bought. Hey, hey, hey.
We gonna party like in girl day 12 tonight. I wanna Show you all the finest things in life. So just forget about the world we young tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya.
'Cause all I need is the beauty and the beast who can make my life complete. It's all about you. When the music make you move, baby, do it like you do.
'Cause body rock, girls I can feel your body rock. Eh, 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 take a bow. Yeah, you on the hot take it now. Oh, oh, oh.
We gonna party like it's 30 12 tonight. I wanna show you all the finest things in life. So just forget about the world, we young tonight. I'm coming for ya, I'm coming for ya.
'Cause in time, in line, Miss gonna get all my in line. World tour is mine, 10 lonely for the big time. Justin Bieber, you're gonna hit with either. Four out, winner, but I gotta keep an eye on Selena. Beauty, beauty and the beast, beautiful to see, beautiful face of the street. Beast, beauty in the street, we don't get to see every time we on the beat. Body rock, yeah, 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 body let's go, let's go.
'Cause all I need is the beauty and the beast who can make my life complete. It's all about you. When the music make you move, baby, do it like you do.
Yeah.
โอ้โห
แนะนำตัวกันก่อนครับ
สวัสดีครับ ชื่อป๊อปครับ
ชื่อโมเมค่ะ อูค่ะ
แจ็คครับ
ทำไมถึงชื่อทีมว่า Cloudburst ครับ
Cloudburst เนี่ยภาษาไทยมันแปลว่า ฝนตกกระหน่ำอย่างกระทันหัน ตอนรวมตัวเรารวมกันอย่างกระทันหัน แต่ว่าถ้าแบบเราจะลงกันจริง ๆ แล้วก็แบบตกกระหน่ำไปเลยอย่างเงี้ย
จัดหนักเลยครับ
ทำไมถึงมารวมตัวกันได้
เดี๋ยวหมดอายุครับ
อายุเท่าไหร่กันเองจะกลัวหมดอายุ
มันจะบูดแหละครับ
ฟังคอมเมนต์ดีกว่า
เริ่มจากคุณเดบบี้ครับ
ทีมนี้นะคะเป็นทีมที่ร้องเก่งเต้นเก่งแล้วก็ดูออกว่า ทำการบ้านกันมาดี
ครับ
คุณต๊อกครับ
ทีมนี้นี่โอ้โห feeling สุดยอดนะครับแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ฝากไว้ก็คือ อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครทุกคนเก่งหมดนะครับแต่ว่าเราทำได้ดีหรือเปล่าในวันนี้เท่านั้น
ภาพรวมทั้ง4คนเนี่ย ฝึกซ้อมกันมาดีทั้งประสานทั้งร้องอย่างที่เคยบอกว่าเวลาการออกเสียงที่มาไม่สุดเนี่ย มันจะทำให้คนอื่นเพี้ยนไปด้วย
ขอบคุณครับ
คุณเบลครับ
ค่ะก็ทีมนี้ชื่นชมในเรื่องของการเต้นนะคะว่าเต้นได้แข็งแรงมากๆตรงไหนที่เป็นร้องแล้วเต้นน้อยกว่านี้แต่ว่าให้คนดูรู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับการแสดงของเรามากกว่านี้มันก็จะทำให้ทีมของเราอ่ะดูแล้วแบบเอ้ยคนดูอยากร้องตามอยากเต้นตามสนุกสนานตอนนี้เราเหมือนกับว่าโหฉันซ้อมมันต้องเต้นอย่างนี้ต้องร้องขนาดนี้มันก็เลยดูแบบว่าแน่นไปหมด
ขอบคุณครับ
ดูทั้ง4คนเป็นคนมีความสามารถด้านการเต้นอยู่แล้วนะครับเลยรู้สึกว่าออกแบบท่าเต้นมากับเพลงนี้เหมือนกับเน้นเต้นเยอะเหมือนกันพอมันบวกกับร้องด้วยครับมันเลยกลายเป็นเหนื่อยไปเลยครับถ้าเกิดท่าไม่ต้องเยอะมากขนาดนี้ให้มันเฉลี่ยให้ตัวเองร้องสบายขึ้นผมว่ามันน่าจะดูผ่อนคลายกว่านี้แล้วก็น่าจะทำได้เต็มที่กว่านี้
ขอบคุณครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ช่วงสำคัญแล้วครับทีมสุดท้ายของเราเขาจะทำคะแนนได้เท่าไหร่ครับ
คุณเดบบี้ครับถ้าชอบมากให้10คะแนนแต่ถ้าไม่ให้เท่าไหร่ดีครับ
8คะแนนครับ
คุณต๊อกครับถ้าชอบมากให้10คะแนนแต่ถ้าไม่ให้กี่คะแนนครับ
อีก8คะแนนเป็น16คะแนนแล้วครับ
คุณโจยี่ครับถ้าชอบมากให้10คะแนนแต่ถ้าไม่ให้เท่าไหร่ดีครับ
7คะแนนนะครับ23คะแนนครับ
คุณเบลครับถ้าชอบมากให้10คะแนนแต่ถ้าไม่ให้กี่คะแนนครับ
8คะแนนนะครับ รวมเป็น31คะแนนแล้วครับ
คุณนุ้ยครับถ้าชอบมากให้10คะแนนแต่ถ้าไม่ให้เท่าไหร่ดีครับ
8คะแนนเช่นกันนะครับรวมเป็น39คะแนนกลายเป็นอันดับหนึ่งครับตอนนี้ ก็ต้องมาลุ้นล่ะครับพรุ่งนี้ว่าเดี่ยวเดี่ยวแล้วใครจะโชว์ความสามารถได้ถูกใจกรรมการมากที่สุดหาทีมเข้ารอบเพียง2ทีมเท่านั้น
2ทีมครับผม
มาลุ้นกันต่อกับมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิด
บอยแก๊ง
Girl Group วันนี้ทั้งหมดลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Hey, I just met you, and this is crazy. Fantastic, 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 fantastic. You are beautiful, no matter what they say. I'm bulletproof, nothing to lose. Far away, far away.